ก็จะมาดูเส้นในมือกัน สำหรับเส้นในมือจะเห็นได้ว่าเส้นแรกนะครับ เส้นชีวิต เส้นชีวิตเกิดขึ้นในตอนต้นก็จะมีเกาะเล็กๆอยู่ แล้วก็ตัวเส้นเนี่ยจะไม่ได้ชัดเจนมากนักนะครับ เพราะฉะนั้นเองก็จะมองได้ว่าเรื่องของการดำเนินชีวิตนะ <coughs> ก็จะบอกได้ว่า ในชีวิตเนี่ยมันจะมีเรื่องราวอุปสรรคปัญหาค่อนข้างมากนะครับ ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเจ้าของมือนี้ แม้จะมีมากแค่ไหนมันก็ยังผ่านไปได้นะครับ แต่ว่าอาจจะมีชีวิตที่วุ่นวายหน่อย แล้วก็ เรื่องของอันนี้อาจจะเด่นหน่อยก็คือเรื่องของคู่ครองความรักนะครับ ถ้าในวัยหนุ่มวัยรุ่นเนาะ ก็จะมองได้ว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีโอกาสที่จะเจอคู่ครองค่อนข้างมาก เปลี่ยนบ่อย รวมไปถึงมีความรักครั้งไหนเนี่ยก็มักจะมีปัญหา ก็คือไอตอนสุขก็สุขแหละ แต่ก็จะมีเรื่องให้คิดกังวลอยู่เสมอๆ ต่อไปนะครับก็คือเส้นสมอง สำหรับเส้นสมองนะครับ จะเห็นได้ว่า เกิดขึ้นจากเส้นชีวิตนะ พร้อมๆกัน แล้วก็จะมีเกาะเกิดขึ้นอยู่เสมอ อ่า ในลักษณะนี้ คนที่เส้นสมองชี้ไปเนินอังคารนะครับ จุดแรกเนี่ยเนินอังคารสูงเนี่ยเขาบอกได้ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็ว พูดเร็วทำเร็ว แล้วก็ มีเกาะ เจนะมีเกาะอยู่บนเส้นสมองเนี่ย กระบวนการคิดการตัดสินใจการลงมือทำเนี่ย ถ้าหากว่าเจ้าของมือเนี่ย คิดเร็วทำเร็วจนเกินไปเนี่ยก็มักจะมีผลเสียหายตามมาเสมอๆถ้าเกิดสามารถคิด ให้เยอะขึ้น ทำให้ช้าลงได้นะครับปัญหาต่างๆเหล่านี้มันก็จะเบาลงไป จุดต่อไปก็คือ เส้นใจนะครับ สำหรับเส้นใจในมือนี้ จะเห็นนะครับว่าตอนต้นมีเกาะ แล้วก็ มีลักษณะเหมือนขาดต่อไปแล้วก็มีเกาะ ในลักษณะนี้นะครับ โอเค ก็จะบอกในว่าในเรื่องของจิตใจของเจ้าของมือเนี่ย ก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสงบนักนะเรียกว่าฟุ้งซ่านได้ง่าย หรือว่ามีเรื่องมากระทบจิตใจแล้ว ก็อาจจะเป๋ไปได้ง่ายๆนะ แล้วก็ ตัวเส้นนะครับ เส้นแรกก็คือเส้นนี้ที่ย้อยลงมาเนี่ยบอกได้ว่าเป็นคนที่รักใครรักจริง ชอบใครชอบจริง ทุ่มเทให้หมดใจ เรียกว่าถ้ารักใครก็ยอมเขาหมด จุดนี้ก็บอกได้ว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ต่อภาระหน้าที่ของตัวเองดี จุดนี้ก็บอกได้ว่าเป็นคนที่ ทุ่มเท มีความกล้า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เมื่อตั้งใจจะทำอะไรแล้วก็จะทำนะครับ จนกว่าจะสำเร็จ ถ้าหากทำสำเร็จแล้วก็จะคิดหาสิ่งใหม่มาทำอยู่เรื่อยๆนะ จุดต่อไปนะครับก็คือ เส้นวาสนานะ สำหรับเส้นวาสนาในมือนี้จะเห็นได้ว่านะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจาก เนินจันทร์ด้วย แต่ก็ผ่านกลางฝ่ามือขึ้นมา ในลักษณะนี้นะครับ คือเส้นที่เกิดขึ้น รวมไปถึงมีเส้นอิทธิพลเกิดขึ้นด้วยนะ แม้ว่าจะไม่ค่อยได้ชัดเจนมาก แต่ก็มีนะครับ อ่าเป็นยังไง ก็จะมองได้ว่าพื้นฐานของเจ้าของมือนี้นะ เรื่องของการงานการเงินเนี่ย ก็ถือว่าเป็นคนที่มีโอกาสดีเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงิน มีคนคอยช่วยเหลือให้โอกาสอยู่ เรียกได้ว่าหาเงินคล่อง แต่ว่า ด้วยตัวของเนื้องานเองนะครับ ก็ค่อนข้างจะลำบาก ต่อไปนะครับ ก็คือเส้นวาสนานะครับ สำหรับเส้นวาสนาจะเห็นนะว่านอกจากจะมีโอกาสดีๆนะครับ ที่จะเข้ามามีคนคอยช่วยเหลือคอยส่งเสริม แต่ว่า ด้วยตัวต้นเกาะต้นเส้นนะก็มีเกาะอยู่ แม้ว่าจะมีคนช่วยก็เหมือนช่วยไม่สุดไม่เต็มที่นะครับ เราก็ต้องมาดิ้นหน่อยต่อสู้เองเพิ่มขึ้นอีก รวมไปถึงเส้นวาสนาที่ตั้งตรงนะครับ บริเวณที่ราบอังคารเนี่ย ส่งผลให้เรื่องของการงานการเงินเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ต้องเหนื่อยต่อสู้ กว่าจะได้มาเนี่ยเรียกว่าเหนื่อยนะครับ เหนื่อย แล้วก็ แม้ว่าจะมีเส้นที่คมชัดเองนะ แต่จะเห็นได้ว่ามีเส้นเนี่ยตัดทีๆเลย ก็บอกได้ว่านอกจากเหนื่อยแล้วเนี่ยจะต้องเจอกับปัญหาเข้ามาค่อนข้างมากนะครับ แต่ว่าด้วยตัวเส้นที่ตัดนะ จะมีความเข้มที่น้อยกว่า ก็บอกเลยว่าแม้จะมีปัญหาเข้ามาเจ้าของมือก็สามารถผ่านมันพ้นไปได้นะครับ นอกจากนี้เองก็จะมีเส้นวาสนาเกิดขึ้นอีกเป็นระยะนะครับ เส้นสั้นบ้างยาวบ้าง รวมไปถึงมีเส้นอิทธิพลนะ แม้แต่จางๆนะครับ เส้นอิทธิพลก็คือเส้นพุธเส้นอาทิตย์เนี่ยเกิดขึ้นสัมผัสกับเส้นวาสนาด้วยเนี่ย ก็ส่งผลให้เรื่องของการงานการเงินของเจ้าของมือเองนะครับ มีโอกาสที่จะพัฒนาก้าวหน้าได้บ้างเป็นระยะระยะ ก็คือแม้จะไม่ต่อเนื่อง แต่ก็ยังมีโอกาสดีๆเข้ามาอยู่ นะ ทีนี้เราก็จะมาสรุปนะว่ามือซ้ายเนี่ย มีเส้นยังไงบ้าง เส้นชีวิตนะครับ ในตอนต้นนะ มีเกาะเล็กน้อย แล้วก็มีเส้นที่ไม่ได้ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ให้คุณภาพอยู่ที่สักแปด เส้นสมองมีเกาะค่อนข้างมาก แล้วก็ ปลายชี้มาที่เนินอังคารสูง คุณภาพเส้นก็อยู่ที่ประมาณแปดนะครับ ถ้า เจ้าของมือสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้นะ เกี่ยวกับเรื่องของ การคิดการกระทำการตัดสินใจเนี่ย ขอให้ช้าลงหน่อย หรือว่าคิดทบทวนให้มากหน่อยเนี่ย โอกาสดีๆ มันก็มีโอกาสที่จะพบเจอได้มากขึ้นนะครับ เรื่องของเส้นใจ เส้นใจเองคุณภาพก็อยู่ที่ประมาณแปดเหมือนกันนะครับ อันเนื่องมาจากเส้นไม่ได้ต่อเนื่องทั้งหมด แล้วก็มีเกาะเกิดขึ้น สิ่งที่เจ้าของมือควรปรับปรุงณจุดนี้นะครับ ก็ควรจะ ฝึกสมาธิบ้างนะ จะช่วยให้ สิ่งที่เข้ามากระทบอ่ะ มันส่งผลต่อจิตใจของเราได้ น้อยลง อดทนได้มากขึ้นนะครับ สำหรับเส้นวาสนาเอง นะครับ ในภาพรวมก็บอกได้ว่ามีกินมีใช้นะ ไม่ขาดตอน แต่อย่างที่บอกนะครับ ก็ถือว่ามีทั้งดี แต่ว่าดีไม่สุดเนาะ เรียกว่าได้สักแปดเหมือนกัน ก็คือมันมีโอกาสดีๆกับเรื่องของการเงิน มีคนช่วยเหลือบ้าง ให้โอกาสบ้าง มีโอกาสพัฒนาบ้าง แต่ก็มาเป็นระยะระยะ ไม่ได้เต็มที่ต่อเนื่อง นะครับ โดยรวมๆในมือนี้นะครับ มือซ้ายนี้ก็ให้คุณภาพเส้นอยู่ที่แปดเต็มสิบนะ ต่อไปเราจะไปดูมือขวากัน สำหรับมือขวานะครับ นอกจากเป็นเรื่องของการปฏิบัติแล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งยังให้น้ำหนักไปเกี่ยวกับเรื่องของการงานด้วย สภาวะการงานที่ทำเนี่ยจะให้น้ำหนักเกี่ยวกับมือขวาค่อนข้างชัดเจนกว่ามือซ้าย มาดูนะครับ สำหรับเส้นชีวิตนะครับ จะเห็นได้ว่าเส้นชีวิตเนี่ย เกิดขึ้นจากเส้นสมองเลย มีความคมเข้มมาก แล้วก็มีเกาะเกิดขึ้นกลางเส้น สิ่งนี้บอกได้ว่าเจ้าของมือเนี่ยเป็นคนที่เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองมากๆเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องของการงาน มีแนวคิดการตัดสินใจที่ชัดเจน อาจจะรับฟังคนได้น้อยด้วย เพราะว่า ค่อนข้างจะมั่นใจในความคิดของตัวเองนะครับ จุดที่ต้องระวังนะครับ ตัวนี้ก็บอกได้ว่าเจ้าของมือมีโอกาสนะครับ ที่จะเจ็บป่วย ไม่สบายหรือมีอาการของโรคที่เกี่ยวกับบริเวณช่องท้องแถวแถวโซนนั้นนะ ใต้ราวนมจนถึงช่องท้องมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ สำหรับเส้นสมองนะครับ ก็บอกได้ว่าเป็นคนที่เชื่อในความคิดของตัวเอง คิดเร็วทำเร็ว แต่มีข้อดีนะครับ อ่า อย่างที่บอกครับ เส้นสมองในมือขวาเนี่ยจะดีกว่ามือซ้ายก็คือ จะเป็นคนที่คิด พิจารณาตัดสินใจได้รอบคอบมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้น แม้ว่า จะมีการคิดกระทำตัดสินใจที่เร็วขึ้นเหมือนเดิมก็ตามนะครับ แต่ว่า ในอนาคตต่อไปนะครับ เรื่องของความคิดการตัดสินใจเนี่ยจะเฉียบคมขึ้นนะ ต่อไปเรื่องของจิตใจนะครับ จะเห็นได้ว่ามือขวาเอง ก็จะมีเกาะเกิดขึ้นตลอด เกิดขึ้นอยู่เสมอตลอดเส้นเลย ในลักษณะนี้ เรื่องของจิตใจนะครับ ก็ยังจะ เป็นคนที่มีสภาวะอารมณ์ที่ไม่ค่อยนิ่งเหมือนเดิมนะ ถ้ามีเรื่องอะไรเข้ามากระทบเนี่ย ก็จะหวั่นไหวได้ง่าย อ่า ส่งผลต่อการควบคุมอารมณ์ได้ง่าย แล้วก็ ตอนปลายเส้นนะครับ แม้จะขึ้นเนินพฤหัสนะครับ แต่ว่าตัวเส้นเนี่ยก็ย้อยตกมามาข้างล่าง ก็หมายถึงว่าถ้าเกิดเจ้าของมือเนี่ยเชื่อใคร รักใครชอบใครเนี่ย ก็จะยอมเขาหมด ทุ่มเทให้เขาหมด ต่อไปนะครับคือเส้นวาสนา สำหรับเส้นวาสนาในมือขวาจะเห็นได้ว่านะครับ ตัวเส้นวาสนาเองเกิดขึ้นจากเนินจันทร์เหมือนกัน ตรงนี้ มีเส้นเกิดขึ้นเหมือนกันมาสัมผัสกับเส้นชีวิตนะครับ สัมผัสกันไปมาเป็นเครื่องหมายเกาะ ก็มีเส้นวาสนาเกิดขึ้นในแนวนี้ มีเส้นอิทธิพลเกิดขึ้นนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามือขวาก็เช่นกันนะครับ จะเห็นได้ว่าแนวของเส้นวาสนาเนี่ยมาจากเนินจันทร์เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เรื่องของการงานการเงินเนี่ยก็จะเป็นคนที่หาเงินง่ายหาเงินคล่อง เรียกได้ว่า อยู่เฉยๆก็มีคนหาโอกาสเข้ามาหาเราเองนะครับ เหมือนกับถ้าเรามีหน้าร้านเนี่ย ลูกค้าก็จะมาหาเราเองไม่ต้องโฆษณาเยอะนะครับ แล้วก็ ตัวของงานเองแม้ว่าจะหาเงินง่ายนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ราบรื่นซะทีเดียว เพราะว่าเครื่องหมายเกาะตัวนี้ก็มาทำให้การเงินมัน ไม่ราบรื่นเท่าไหร่ ไม่ได้สมหวังตามที่ตั้งเป้าไว้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาให้แก้ไขบ้างนะครับ ส่วนตัวของการงานการเงินที่ต้องทำเนี่ยมันก็มีปัญหา ตามช่วงอายุนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ การเงินในมือขวาเนี่ย อาจจะดูมีการเปลี่ยนแปลงบ่อย ไม่ต่อเนื่องเท่ามือซ้าย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมองมองแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า การเงินในมือนี้นะ ในอนาคตเนี่ย ถ้าเกิดเรา ไม่โฟกัสหรือไม่เอาใจใส่มันเนี่ย มันมีโอกาสที่จะขาดช่วงขาดตอนได้ หรือมีการเปลี่ยนแปลงได้บ่อย ส่วนเรื่องของโอกาสดีๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเจริญเติบโตก้าวหน้าก็มีเข้ามาเป็นจังหวะจังหวะนะครับ อันเนื่องมาจากเส้นมัน ไม่ไม่ต่อเนื่องไม่ชัดเจนนะครับ ขึ้นมาเป็นเส้นๆขาดๆในลักษณะนี้ แต่ถามว่ามีไหมมันก็มีนะครับ เรื่องงานเรื่องเงินถือว่ามี เรามาดูที่คุณภาพเส้นในมือขวานะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับเส้นชีวิตนะครับ จะเห็นได้ว่ามันมีเกาะเนาะ เพราะฉะนั้นคุณภาพมันก็จะลดลงไปอีก เส้นสมองมีเกาะเล็กน้อยนะครับ ก็ไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ อันนี้ถือว่าเพิ่มขึ้นเป็นเก้า เส้นใจไม่ได้ขาด แต่ว่ามันมีเกาะเกิดขึ้นเป็นรูปโซ่นะครับ ตัวนี้ก็จะส่งผลให้จิตใจไม่มั่นคงเหมือนกันนะครับ ไม่มั่นคงมีเรื่องกระทบกระเทือนง่าย เส้นวาสนานะครับ จะเห็นได้ว่ามันมีเกาะแล้วก็ขาดต่อค่อนข้างมาก ในตัวนี้ ก็จะส่งผลให้ลดลงเหลือเจ็ดเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะบอกได้ว่าอนาคตนะครับ เจ้าของมือนี้อาจจะ มีสภาวะของ วิถีชีวิตต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตการงานการเงินเนี่ย อาจจะลดเป้าหมายในชีวิตลงไป ส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลง ความเจริญก้าวหน้าที่ถอยลงไปนะครับ เพราะฉะนั้น อาจจะต้องโฟกัสเกี่ยว ก็มาสรุปเทียบซ้ายขวานะครับ ก็จะเห็นได้ว่า มือซ้ายเนี่ย มันมีคุณภาพเส้นที่โอเคกว่าขวานะครับ แม้ว่าบางเรื่องบางราวนะ จะมีมุมที่เปลี่ยนแปลงดีขึ้น บางมุมก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ คุณภาพน้อยลงนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ มันก็ไม่ได้ต่างกันมากทั้งซ้ายและขวา แต่ว่าเท่าที่เห็นแล้วก็พอสรุปได้นะครับ อนาคตของเจ้าของมือนี้ อาจจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการผลักดันพัฒนาชีวิต หรือว่าเป้าหมายเนี่ยมันลดน้อยลงไปกว่าในวัยเด็กที่เป็นอยู่ ก็คือ โตขึ้นอาจจะมองเห็นบางสิ่งบางอย่างมันให้ความสำคัญมันน้อยลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆนะมันมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ว่าจะเสียหายนะครับ ก็สามารถมองได้ว่าเราอาจจะอยู่แบบสบายใจมากขึ้นนะ มีความต้องการเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองลดน้อยลงเป็นต้นนะครับ